วงการพระสั่นสะเทือน ปาล์มมี่อีฟปานเจริญ รันวงการนั่งแท่นเซียนพระคนใหม่เผยอีกมุมเขินหนัก แข่งประกวดพระเครื่องคว้ารางวัลชนะเลิศ เป็นนักร้องไม่พอยังเป็นเซียนพระเครื่องด้วยสำหรับปาล์มมี่อีฟปานเจริญ นักร้องสาวมากความสามารถที่มักจะชอบไหว้พระทำบุญแล้ว ล่าสุดเรียกว่าไม่ธรรมดาจริงๆ ปาล์มมี่เผยอีกมุมที่หลายคนยังไม่รู้ ด้วยการไปลงประกวดพระเครื่อง แถมไม่ได้เข้าร่วมธรรมดาแต่คว้ารางวัลที่1มาครองได้สำเร็จ โดยนักร้องสาวได้โพสต์ภาพกล่องพระเครื่องซึ่งเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืด ที่มีสติกเกอร์หมายเลข1ผ่านทางโซเชียลทุกช่องทางพร้อมแคปชั่นแบบเขินๆว่า เลข1ไทยตรงหน้ากล่องนั้น เขินนะคะเนี่ยมาถึงจุดนี้แล้วค่ะมิตรคะเครื่องหมายสี่เหลี่ยมงานประกวดพระเครื่องศูนย์ราชการ อย่างไรก็ดีในงานนี้มีประชาชนผู้ที่ชื่นชอบ และสนใจพระเครื่องเข้าร่วมงานมากกว่า 10,000 คน งานนี้เมื่อแชร์ออกไปทำเอามิตรรักแฟนคลับฮือฮาไม่น้อย มีคนเข้าไปคอมเมนต์ชื่นชมล้นหลาม ฉายาต้องมาแล้วปาล์มมี่ GMM มาถูกทางแล้วครับ ไม่เพียงแค่นั้นยังมีการแซว ต้องเรียกพี่มี่เซียนพระแล้วหรือเปล่าคะเนี่ย ซึ่งปาล์มมี่ก็ได้เข้ามาตอบว่าเรียกแชมป์ก็พอค่ะ